สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลลิดาคงเจริญนะคะ จากสส1/2เทียบโอนค่ะ จะมาเขียนผังงานจากโจทย์นะคะ โจทย์ นายสุดหล่อมากมี สังเกตว่าเขาขับรถของเขาไปได้ไกลถึง 300 กิโลเมตร โดยใช้น้ำมัน 20 ลิตร เขาอยากทราบว่ารถของเขากินน้ำมันกี่กิโลลิตรค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มที่ start คือเริ่มต้นค่ะ ประกาศตัวแปร กิโลเท่ากับ 300 oil คือน้ำมันเท่ากับ 20 ลิตร total นะคะ ประมวลผลนะคะโดยใช้กิโลเมตรหารด้วยน้ำมัน มาเก็บไว้ที่ total จากนั้นก็แสดงผลรวม total ออกทางหน้าจอค่ะ ทางจอภาพ จบการทำงานค่ะ แล้วเราก็มาเขียนโค้ดกันต่อเลยค่ะ ค่ะ เขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มารันดูค่ะ ค่ะ นี่คือผลลัพธ์ ขอจากโจทย์ นายมากมี นะคะ ค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ของ โปรแกรมนะคะ ของ ที่เขาอยากทราบว่ารถของเขากินน้ำมันกี่กิโลลิตร รถของนายมากมีกินน้ำมัน 15 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ขอบคุณค่ะ